สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับผมหลังเลนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive ครับรายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับผมจากเมื่อวานนะครับที่เราได้คุยกับท่านดร.ณัฐวุฒิ หลิวพิยวงศ์นะครับถึงน้องๆนักศึกษาวิศวกรการขนส่งทางรางรุ่นแรกของประเทศครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านดร.เนี่ยก็บอกกันมาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยพอใจในตัวน้องๆเป็นอย่างมากเลยครับแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมจะได้ไปพูดคุยกับน้องๆกลุ่มนั้นกันครับถึงผลงานและสิ่งที่เขาเนี่ยได้จากการเรียนวิศวะขนส่งทางรางครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมว่าเราไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่า ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆทีมแรกกันแล้วเราไปทำความรู้จักกับน้องเขากันเลยดีกว่าอันนี้ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อไนท์นะครับ อยู่วิศวกรรมขนส่งทางรางปี1ครับ
ครับสวัสดีครับผมแม็กนะครับวิศวกรรมขนส่งทางรางปีหนึ่งครับ
โอ้โหอันนี้ไม่กลัวรถไฟชนกันมั่งอะครับเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ <laughs> อ่ะเอาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคืออันนี้คือแผนการขนส่งทางรางที่เราคิดค้นขึ้นมา
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยมีชื่อว่าอะไรครับแผนนี้
ครับ แผนนี้ชื่อเส้นทางเราคือ Eastern Bangkok Metro System นะครับ ระยะทางที่ผ่านทั้งหมดนี้เป็นส่วนของตัวเมืองซึ่งมีโซนธุรกิจกับโซนชุมชนหนาแน่นครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานบริษัท เป็น
อ๋อ
นักเรียนนักศึกษาครับ เราจะเน้นที่ชุมชนที่หนาแน่นนะครับ
ไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนครับ
ครับ อย่างข้อมูลประชากรก็เช่น ตำบล .com อะครับ
ในการเรียนสายนี้ครับมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
ครับ
เริ่มต้นก็จะเหมือนการเรียนของวิศวะเครื่องกลครับแต่ว่าของเราจะมีเป็นแยกสายเป็น major หลักเลยที่ศึกษาเกี่ยวกับทางราง
เป็นระบบรถใหม่เลยครับ ก็คือจะไม่มี
อืม
Airport Link จะไม่มีรถไฟธรรมดาวิ่งเลย
ก็คือต้องโละหมดทุกอย่าง
โละหมดครับ
แล้วก็สร้างเป็นของเรา
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าเกิดประเมินราคาสำหรับโครงการนี้ ประเมินราคาอยู่ที่เท่าไหร่
เนื่องจากอยู่ในเมืองรถที่ใช้ก็จำนวนมากครับ ก็ตอนตีราคาไว้ก็ทั้งหมดก็เกือบ 6,000 ล้านแล้ว
แล้วตอนนี้มีบริษัทเป็นของตัวเองยังครับ
ครับ
<laughs> เผื่อพี่สนใจไง <laughs> แล้วจากการที่
ครับ
เราได้มานั่งสัมมนาในวันนี้ครับได้อะไรจากการสัมมนาครั้งนี้บ้างครับ
สิ่งที่วิทยากรให้มา กับสิ่งที่เรารู้ก่อนหน้า มันจะช่วยเสริมกันให้ดีขึ้นในอนาคตครับ
อืม
เป็นเรื่องหลักที่จะได้รู้จุดอ่อนของโครงการตัวเองและนำไปปรับใช้อะครับ
อืมยิ่งใหญ่ <laughs> เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับทีมที่2แล้วไปทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับ อยู่วิศวกรรมขนส่งทางรางปีหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่ครับ อยู่วิศวกรรมขนส่งทางรางปีหนึ่งครับ
เลิกเรียนแล้วนี่จะไปตีกับใครครับวันนี้
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่ใช่ไหม โอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องอันนี้ชื่อทีมว่าทีมอะไรครับ
CNC Rail Infrastructure and Service ครับ
โอ้โหทำไมชื่อยาวขนาดนั้นมันแปลว่าอะไร
มันจะแบ่งเป็น2ช่วงครับคือ CNC Rail Infrastructure เนี่ยครับเป็นบริษัทที่จะดำเนินการสร้างทางให้กับรถไฟใน
อ่าฮะ อ่าฮะ
โซนอื่น แล้ว
อืม
รถไฟนี้ก็จะวิ่งเชื่อมกันหมด
อ่าฮะ
ส่วน CNC Rail Service เนี่ยครับจะเป็นดำเนินการเดินรถในช่วงของตัวเองคือช่วงฉะเชิงเทราถึงชลบุรีครับ
ครับผม
พื้นที่ของเราส่วนมากเนี่ยนะครับ จะเป็น
อืม
ทุ่งนาเป็นอะไรอาจจะยังไม่มีแหล่งอุตสาหกรรมมากครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
อืม
เราก็เลยได้รับให้เดินทางนี้แหละครับ
อ๋อเดินสายไฟ
ไม่ใช่ครับเดินรถไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
คือมันจะแนวอารมณ์ประมาณว่าโจทย์ของเราคือเราจะช่วยเดินรถไฟเพื่อสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนของแถว
อ๋
ครับ
นั้นนะครับ
อ
ในการเดินรถไฟเข้าไป
เหมือนแวะตามแหล่งท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็รถไฟเป็นรถไฟเปิดประทุน
ครับผม
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
รู้ให้รู้ให้
เราก็จะใช้รถไฟรุ่นนี้นะครับ
อ่าฮะ
เป็นรถไฟรุ่นใหม่เลย สวย
รถไฟรุ่นใหม่ไม่เปิดประทุน
งาม ไม่เปิดครับ
ไม่เปิด
แต่เปิดกระจก
อ่ะไม่
ไม่เปิด
ไม่เปิดครับลมตี
เปิดไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
<laughs> ทั้งขบวนเนี่ยจะแบ่งเป็น
อ่าฮะ
ทั้งยืนและนั่งในตัวเดียวกันครับคนที่ตีตั๋วยาว
อืม อืม อ่าฮะ
ก็นั่งไปส่วนคนที่ลงตามสถานีครับเพราะว่าต่างบางสถานีเนี่ยห่างกันไม่ถึง10กิโลเมตร
อืม อืม อ่าฮะ
เราก็ให้เขายืนนั่งก็ได้แบบ BTS เนี่ยแหละครับตามจริงรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าของสนามบินที่ญี่ปุ่นครับ
อืม แล้วบนรถนี้อนุญาตให้พวกไข่ขนมปังอะไรพวกนี้ขึ้นมาขายได้ไหม
อ๋ออันนี้ก็
มันเป็นสัมปทานอนาคตครับคืออาจจะมีการเปิดเช่นผมเคยเห็นรถไฟของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเปิด
อ๋อ
Starbucks เปิด
อืม
ไอ้พวก ร้านอาหารหรือร้านต่างๆแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมได้เพราะเป็นสัมปทานที่เราในเมื่อเราสร้างแล้วเราก็หารายได้จากสัมปทานเพิ่มเติมได้ด้วย
อืม อืม เออเพราะมันเป็นเหมือนเสน่ห์อย่างหนึ่งอะนะของ
ใช่
ครับผม
การนั่งรถไฟอะนะ
กินกาแฟโหสบายเลยนี่ที่นั่งก็สบายนุ่มโอ้โหแอร์เย็น
เอออะไรอย่างนั้นอะนะ เออใช่
ใครๆก็อยากใช้
ไม่ลงแล้ว
นะ
ไม่ลงแล้วนั่งไปนั่งกลับเลย
<laughs>
แล้วอันเนี้ยครับ คิดว่าจะต้องใช้งบประมาณในการสร้างสักเท่าไหร่อ๋อ
เทียบจากคนที่เขาสร้างมาแล้วอย่าง Airport Link หรือ
อ่าฮะ
BTS อย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างเราก็หลายหมื่นล้านอยู่แล้วครับ
แล้วตอนนี้บริษัทมีกี่หุ้นส่วนแล้วครับ
จัดไป10แล้วครับ
10แล้วใช่ไหม
10 แล้วครับผม
ขอพี่เข้าไปอีกคนได้ไหม
ไอ้ต้องซื้อแล้วพี่
ต้อง
โอ้โห
เฮ้ย นิดนึงนิดนึง
ไปขายหุ้นเว้ยเฮ้ย
อุ้ย30,000 ล้านนี่แบบกำไรหนี้สินเยอะมาก
อ่า อ๋อเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหนี้สินมากกว่า
ช่วยกันมาผ่อนนะครับ
เรา แต่
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเปิดบริษัทของพี่เองแล้วกัน
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับกำไร
การที่มาฟังประชุมในวันนี้เนี่ย ได้อะไรกลับไปบ้างครับ
เป็นผู้ที่มีประสบการณ์
อ่าฮะ
ต่างๆทำงาน 40-50 ปีเงี้ยครับก็มาพูดมาบอกอะไรที่เรายังไม่ทราบ
อืม อ่าฮะ
ก็ให้เราทราบในวันนี้ครับนำไปต่อยอดในการเรียน
อืม
วิศวะขนส่งทางรางได้ต่อไปครับ
ความรู้มันแบบเป็นความรู้ที่อยู่นอกหนังสือที่ผมแบบรู้สึกว่ามันอยู่ติดหัวเราแล้วมันไม่ออกจากหัวเราเราไม่ต้องไปนั่งท่องหนังสือแบบทีละคำที่ผมก็จำไม่ได้อ่านหนังสือแทบตายอ่านจำไม่ได้แต่ทำงานอย่างเงี้ยทำจริง
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ
คิดจริงมันได้ติดหัวเราแล้วแบบจะอยู่กับเราอ่ะจนตลอดเรื่อยๆเลย
อืม อืม
ครับผม
มันไม่มี
อืม
วันออกไป
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนด้านนี้
ในอนาคตต้องมีแน่นอนเพราะขนส่งทางรางนี้เพราะว่ารถไฟขนอะไรได้ถูกกว่าทุกอย่างครับ
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ต่าง
ครับผม ต้นทุนก็ต่ำที่สุด
ในกรุงเทพเนี่ยยิ่งทำถนนทำทางลอดทำอะไรไปมันดูไม่ตอบโจทย์คือตอบโจทย์คือรถเยอะเกินไป
ๆอ่า อืม อ่า
ตอบโจทย์คืออะไรคือต้องลดปริมาณรถโดยให้คนหันมาเป็นขนส่งมวลชนนั้นอนาคตขนส่งมวลชนมันควรจะบูมมากกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำ
อืม อืม อ่าฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ บางพระนี่ก็ไหว้พระได้ นี่ศรีราชาอันนี้คือซื้อซอส ไม่ใช่ อ๋อแหลมฉบังนี่อันนี้นี่อุตสาหกรรม